สวัสดีค่ะ รายการครูมืออาชีพนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อครูไทยค่ะ รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาค่ะ ซีรีส์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราจะไปดูกันในเรื่องราวของการเรียนรู้จากชุมชนค่ะคำว่าชุมชนก็หมายถึงสถานที่รอบๆโรงเรียน บุคคล ภูมิปัญญา และก็ศิลปวัฒนธรรมค่ะและในตอนแรกนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ในประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของชาวเกาะไอบนเกาะ Isle of Dogs ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของกรุงลอนดอนค่ะ ความท้าทายนะคะก็อยู่ที่คุณครูแล้วก็เด็กๆจะต้องลงไปศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็ช่วยการผลิตภาพยนตร์สั้นค่ะ แล้วนำไปฉายที่หอประชุมโรงเรียนเรื่องราวของพวกเขานั้นจะน่าสนใจสนุกสนานและก็ซาบซึ้งขนาดไหน ไปติดตามชมกันนะคะ กับตอนที่ชื่อว่า ความท้าทายของครูสู่ชุมชน ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ
ตั้งแต่มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขตด็อกแลนด์บน Isle of Dogs กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินของลอนดอน มีพนักงานทำงานมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คน แต่ในมุมเล็กๆของย่าน Canary Wharf ที่ทันสมัย มีชุมชนอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน พวกเขาเรียกตัวเองว่าชาวไอแลนเดอร์ พวกเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ก่อนสงคราม แต่รอดชีวิตจากระเบิดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และเผชิญกับเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ทำให้ด็อกแลนด์ถูกทอดทิ้ง โรงเรียนประถมเซเว่นมิลส์กลาง Isle of Dogs คือแหล่งรวมชาวไอแลนเดอร์รุ่นใหม่ ครูและนักเรียนจะท้าทายตัวเองด้วยการผลิตสารคดีประวัติศาสตร์ชุมชน พวกเขาจะได้เจอกับผู้เฒ่าผู้แก่ที่รอดชีวิตจากสงครามเป็นครั้งแรก บางคนช่วยรวบรวมภาพถ่ายจากอดีตผ่านศูนย์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
This one's got, should be showing a Docker's hook.
The, the house got bombed. Daisy, myself and our families.
คนทั้งสองรุ่นจะร่วมมือกันผลิตสารคดีสั้นเพื่อฉายรอบพิเศษในหอประชุมของโรงเรียน มันจะเป็นบันทึกเรื่องราวของ Isle of Dogs ทั้งในอดีตและ ปัจจุบัน
Very horrible feeling, because you knew that if that sound stopped, it was gonna come down.
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ชาวไอร์แลนเดอร์ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ประวัติศาสตร์ชุมชนขึ้น เพื่อจะรวบรวมเรื่องราวชีวิตคนในชุมชน ก่อนที่ Isle of Dogs จะถูกปฏิรูปไปโดยสิ้นเชิง พวกเขาเริ่มโดยรวบรวมภาพถ่ายของครอบครัวเพื่อระลึกถึงอดีต แต่ละคนนำภาพออกมาจากกล่องบิสกิตเก่า และอัลบั้มของครอบครัว พร้อมทั้งข้อมูลของภาพ ชื่อบุคคล วันที่และเรื่องราวที่เกิดขึ้น อีฟ ฮอสเตตเลอร์ มาที่นี่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หลังเรียนจบด้านประวัติศาสตร์ เพื่อมาช่วยจัดตั้งโครงการ เธออยู่ที่นี่ตั้งแต่นั้นมา
ตอนเริ่มโครงการประวัติศาสตร์ราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยที่เริ่มก่อตั้ง คนตอบรับโครงการนี้ คงเพราะว่ามันช่วยเก็บรักษา อดีตของพวกเขาเอาไว้นะคะ แล้วเราก็รวบรวมทุกอย่างที่พวกเขามี ซึ่งก็คือภาพถ่าย และความทรงจำของพวกเขา แต่ว่าเรารวบรวมไว้มาก มันมากเสียจนพิพิธภัณฑ์เป็นเหมือนกับธนาคารความทรงจำของอาย ทุกคนมาชมได้ และพวกเขาก็มากันจริงๆค่ะ เพื่อที่จะมาพบ กับคนที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลาหลายปี ดูภาพของยายหรือลูกพี่ลูกน้องของยายจากภาพถ่ายที่เรารวบรวมไว้ ในแง่หนึ่ง ภาพที่เราสะสมไว้มันเหมือนกับการสร้างเครือข่ายของครอบครัวขยายเหล่านั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วก็หลังสงคราม โครงการนี้ก็ยังคงอยู่ แล้วมันก็สำคัญมากต่อท้องถิ่น เพราะว่ามันได้รวบรวมมรดก กลับมาให้กับคนในชุมชน
อัญมณีล้ำค่าเหล่านั้นคือภาพถ่ายประวัติศาสตร์และส่วนบุคคลจำนวนถึง ห้าพัน ใบ บันทึกชีวิตคนในชุมชนและผู้ที่แวะเวียนเข้ามาในด็อกแลนด์ ที่โรงเรียนประถมเซเว่นมิลส์ครูและนักเรียนตั้งใจจะถ่ายทำสารคดีเพื่อเผยแพร่ประวัติศาสตร์อันล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในรูปถ่ายเก่าแก่เหล่านี้ ไมค์ครอเคตเป็นครูที่นี่มา ยี่สิบห้า ปีแล้ว และเป็นมือสมัครเล่นที่หลงใหลการทำหนัง เขาผลิตหนังสั้นเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในโรงเรียนมาแล้วหลายร้อยเรื่อง
ผมวางแผนคร่าวๆไว้แล้วครับ และพยายามนึกภาพงานที่เสร็จสมบูรณ์ ปกติผมจะกำกับแล้วก็ดูแลการผลิตเองครับ แต่ว่า สำหรับงานนี้ มันคงจะดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าให้คนอื่นๆ มีโอกาสเข้ามาช่วยทำด้วย มันคงจะดีมากครับ
วันนี้เป็นวันแรกของการบันทึกเทป ครูและเด็กไปที่ศูนย์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเพื่อดูภาพถ่าย และพบกับผู้อาวุโสในชุมชน
หวังว่าทั้งเด็กและครูจะสัมผัสได้ว่าผู้อาวุโสให้อะไรได้บ้าง เด็กๆจะได้สัมผัสโดยตรงว่าชีวิตในปัจจุบันมันต่างจากอดีตมากแค่ไหน หรือว่าเด็กอาจจะเห็นว่ามีอะไรที่เหมือนกันอยู่ อย่างเช่น การไปโรงเรียนแล้วก็ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ เด็กจะได้เห็นทั้งความเหมือนและแตกต่างระหว่างตัวเองกับคนรุ่นเก่า ถ้าพวกเขาไม่มาฟังเรื่องราวเหล่านั้นมันก็จะหายไป เด็กจะไม่มีวันรู้เลยว่า ชีวิตของคนที่นี่เคยเป็นมายังไง
Called us a set. A load of cargo was called a set, yeah?
ในสมัยหนุ่มๆ รอนวอเตอร์เป็นกรรมกรแบกของที่ท่าเรือ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ทิ้งระเบิดในวัยเด็กยังแจ่มชัด
I can remember being at home and uh, all round here was just red. All you imagine sitting, being here now, and all round the skyline here was red with fire, with a blitz.
หลังจากไปที่ศูนย์ประวัติศาสตร์ เด็กๆลงความเห็นให้รอน เดซี่ และเบสซี่ พาเที่ยวรอบเกาะ เพื่อไปยังสถานที่หลักๆบน Isle of Dogs ที่สำคัญกับพวกเขาระหว่างสงคราม ที่แรกก็คืออุโมงค์กรีนิช ที่แห่งนี้สร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เป็นสถานที่สำคัญสำหรับชาวไอร์แลนเดอร์ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง อุโมงค์นี้เป็นที่หลบภัยจากการโจมตีทางอากาศ แต่ได้รับความเสียหายอย่างมากจากการทิ้งระเบิดของนาซี รอนอยากให้เด็กๆดูจุดที่ซ่อมแซมในสมัยนั้นซึ่งยังคงอยู่
จำได้ไหมที่ลุงบอกว่ามีไฟไหม้แดงฉานทั่วเกาะในหลังจากการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้น พอเราออกจากที่หลบภัยนี่ก็เห็นเปลวเพลิงทุกหนทุกแห่งเลยยายของลุงก็เคยอยู่ที่ดัฟฟอร์ดด้วย ท่านให้ลุงและป้ามาที่นี่เพราะคิดว่าเราโดนระเบิดและอาจตายไปแล้วก็ได้ไม่มีใครรู้ พอพวกเขามาถึงที่ปลายอุโมงค์อีกด้านหนึ่งก็คือปลายด้านดัฟฟอร์ดหรือว่ากรีนิช น้ำนี่ท่วมเต็มไปหมดเลยเพราะระเบิดถล่มลงมาใกล้ๆหรือไม่ก็ที่ด้านบนนั่นเอง
ต่อมาเบสซี่พาเด็กๆไปที่โบสถ์แห่งพระคริสต์ซึ่งเป็นที่หลบภัยให้เธอและครอบครัว ในช่วงของสงครามพวกเขาและครอบครัวอื่นจะไต่ลงมายังหลุมหลบภัยมืดทันทีที่ได้ยินเสียงไซเรนเตือนภัยแรกดังขึ้น
ช่วงแรกของสงครามใน สองสาม สัปดาห์แรกจะมีเสียงไซเรนเตือนภัย ตอนนั้นเราไม่มีห้องหลบภัยแบบแอนเดอร์สันก็เลยต้องไปที่โบสถ์เพื่อความปลอดภัยขึ้นบันไดหน้าแล้วก็เดินผ่านประตูเข้าไปก็จะเห็นเสื่อใยมะพร้าวที่พอเลื่อนออกก็จะเจอประตูลับซึ่งมันเป็นทางไปหลุมหลบภัย
สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่เด็กจะไปก่อนกลับโรงเรียนคือสะพานรถไฟมิลวอล มันเริ่มสร้างครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสาโค้งถูกนำถุงทรายมากั้นเป็นที่หลบภัย สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญกับเดซี่ ในวันเกิดของเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เสาโค้งหลบภัยแห่งนี้มีส่วนช่วยชีวิตเธอไว้ เดซี่เล่าเรื่องทั้งหมดให้เด็กๆฟังที่โรงเรียน เป็นวันเกิดอายุครบ สิบสาม ปีของฉันเอง ที่จริงมันก็แค่ตัวเลขระหว่าง สิบสอง กับ สิบสี่ นะนะ แต่คนส่วนใหญ่ถือว่ามันเป็นเลขไม่ดี แต่นั่นก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัว เช้าวันนั้นน่ะ ฉันบอกแม่ว่าอยากรู้จังว่าฮิตเลอร์จะส่งอะไรมาให้หนูในวันเกิดนี้น่ะ จากนั้นท่านก็ชงชาแล้วก็แบ่งเนื้อเค็มออกมาหน่อยนึง มะเขือเทศเล็กน้อย แล้วเสียงไซเรนมันก็ดังขึ้น บังเอิญวันนั้นฉันไม่อยากอยู่บ้าน พอได้ยินเสียงไซเรนฉันก็เลยวิ่งลงบันไดไปที่เสาโค้ง ระหว่างที่วิ่งตัดสนามไปฉันก็ได้ยินเสียงระเบิดลง พอหันกลับไปอีกที ก็เห็นแต่ควันดำเต็มไปหมด ฉันบอกผู้ชายที่วิ่งไปที่ซุ้มด้วยกันว่านั่นบ้านหนู เขาบอกว่าไม่ใช่ มันระเบิดอีกฝั่งนึง แต่ฉันบอกว่าเปล่ามันใช่จริงๆ แล้วฉันก็วิ่ง ฉันวิ่งไปจนถึงบ้านแล้วก็พบว่าแม่ฉัน พี่เลี้ยงและปู่ พวกเขาเลือดไหลกันนิดหน่อย ที่บอกว่านิดหน่อยนั่นน่ะ อันที่จริงแล้วมันน่ากลัวมากเลย เพราะว่ามีซากอิฐทั้งฝุ่นด้วย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เต็มไปหมด ชั้นสองของบ้านหายไป ที่ที่ฉันเพิ่งจะยืนเตรียมชาสำหรับวันเกิดนั่นแหละ วันเกิดที่ไม่มีอีกต่อไปแล้ว
เราคงต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับเดซี่
ยินดีค่ะ ไม่มีใครนั่งฟังฉันบ่อยนักหรอกนะ
เด็กได้พูดคุยกับผู้สูงอายุ มันไม่ใช่แค่การพูดคุยแต่ว่าเป็นการฟังจริงๆพวกเขาทำสิ่งที่คนสมัยก่อนเขาทำกันนะคะก็คือการนั่งฟังเรื่องวัฒนธรรม และมรดกชุมชนประสบการณ์ชีวิตจากคนรุ่นก่อนซึ่งสมัยนี้ไม่ค่อยจะมีใครทำกันมากแล้วแต่ว่าฉันยังอยากที่จะเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉันอยากให้มันเป็นแบบนั้นต่อไป
วันสุดท้ายของการทำงาน ครูและนักเรียนมาเพื่อตัดต่องานให้เสร็จสิ้น
Now, where do you want this um, music track?
That should be over um when when he's smiling.
การถ่ายทำสารคดี มันเป็นงานที่หนักกว่าที่คิดนะครับ เพราะใช่ว่าคุณจะบันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นหรือว่าความตายแล้วก็ทิ้งมันไป หาอย่างอื่นมาแทนที่แล้วก็บอกว่าทิศทางของเรื่องเปลี่ยนไปนั่นคือความท้าทายที่แท้จริงเลยครับ
Here we go.
The siren went, and just that day, I just didn't want to stay at home.
การที่ได้ฟังเรื่องราวของเบสซี่และก็เดซี่นี่ทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับสงครามกลับมา ช่วงหลังสงครามนี่ เราไม่เคยจะหยิบยกมาพูดถึงอีกเลย
Horrendous. And you could, you know, once again, felt.
ฉันดีใจมากที่ได้ดูสารคดีค่ะ เราทั้งสามคนเลย ฉันว่ามันเยี่ยมจริงๆ พวกเราผ่านประสบการณ์เดียวกันมาก่อน และฉันก็ภูมิใจมาก
คือจะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยครับเมื่อบางสิ่งมันจบลงสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีสร้างความแตกต่างแล้วก็ประสบความสำเร็จ
เป็นยังไงคะ การเรียนรู้แบบนี้ไม่ยากเลย ที่สำคัญทำให้เด็กๆนั้นสามารถที่จะเข้าใจประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนเอง แล้วก็สามารถที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกของบุคคลในยุคเวลานั้น โดยที่ไม่ต้องท่องจำเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือทำให้พวกเขานั้นเห็นคุณค่าของคนรุ่นเก่า เห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และก็รู้สึกภูมิใจกับมรดกที่พวกเขาได้รับค่ะ พรุ่งนี้นะคะเรามาเรียนรู้จากชุมชนกันต่อค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าในประเทศที่มีอัตราการพัฒนาสูง คุณครูมักจะเจอคำถามจากเด็กๆว่า เนื้อปลาเนื้อหมู เนื้อไก่ หรือว่าผักและผลไม้นั้นมาจากไหน พรุ่งนี้ไปติดตามชมกันนะคะว่าคุณครูจะมีวิธีการตอบคำถามนี้ให้กับเด็กๆได้อย่างไรค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ